มาแล้วไอ้มาแล้ว
อะไรมา
ตะโยงมาแล้วรถหกล้อ
เฮ้อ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  เอเช่
ทุบอะไรเลยขี่เปิดเพลงเล่นมาเนี่ย ไม่มีทุบอะไรเลย
รถก่อสร้างโอ้ติดเครื่องเสียง เอาฝั่งไหนต่อวะ เหรอ เอามาชมต่อนะครับเหลี่ยมนี้เป็นกระติบน้อยพระราม2นะครับต่อ 2-1 นะครับหลังเท้าล่างนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกบบ่อคุณย่ากับเต้ย อมรชัย4นะครับ เติมมายังไงครับติ๊บน้อยหลังเท้าล่างนะครับต่อ 2-1 นะครับฝั่งนู้นก็หลังเท้าล่าง
เตะแม่น
เต้ยโอ้โหเต้ยเหลี่ยมดีนะครับ เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวนะครับหลังเท้าล่างนะครับ
เขาบอกขอมือหน่อยมันก็ยกมือให้เขา เวลาพ่อแม่บอกไปตักน้ำหน่อยมันไม่มี
ครับเสิร์ฟยังไงครับ กบบอกคุณย่านะครับจับคู่กับเต้ยอมรชัย4หรือว่าฉายาเต้ยแดกเด็กนะครับ ฝั่งนี้ยังไงครับติ๊บ1 2ครับ3ยังไงเท้าล่างนะครับเอาครับฝั่งโน้นยืน2นะครับว่า ใครจะแน่นนะครับลูกนี้เตะ ติ๊บเป๋ครับลูกนี้เอาครับสวนครับ ครับใครจะแน่นนะครับหลังเท้าล่างนะครับ1 2 3ต้องไปนะครับ ยังไงยอดเต้ยครับ โอ้เต้ยก็เป็นหลังเท้าครับเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย สวัสดี นายปกป้องอภิเชษฐ์ศรีนินชัยนะครับ นะครับบรรยายดิ นั่งทำไมนั่งหายใจทิ้งนี่เจ สายชนโนนสูงดีเซลเทอร์โบใหญ่น้องอันดาสไลเดอร์ยาวปากน้ำนะครับบลิสไม่เสือกดีนะครับ นะครับสลาวุธนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับบิดไม่เสือกดีนะครับ เก้สูงยางเหนือสอพงศักดิ์บอกว่าหลังเท้าดีจัดพี่ติ๊บ กิตติศักดิ์มีคุณครับ
แล้วตัวกูจังหวัดอะไร200วะ
ให้อุดหนุนเขาหน่อยไหม เขามาขายอุดหนุนเขาหน่อย เอายังไงครับสกอร์แต่แค่สกอร์อะไร ฮะ
5-1
5-1ครับโอ้เหลี่ยมนี้กระติบยังดึงอยู่นะครับ ดึงอยู่อ๋อ ราคายังไง ลูกนี้ออกราคาตอนนี้
สกอร์อยู่ที่1-5ครับ เสิร์ฟดีครับจังหวะของกระติบ เจ้าเต้ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่สนามอมรชัยนะครับทางฝากฝั่งของบางบอนครับ กระติบนี่หลังเท้าล่างดีอยู่แล้วล่ะครับนะครับสำหรับกระติบ นะครับ คู่ที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้ครับ เสื้อฟ้าเบอร์18ครับ นะครับ เสื้อฟ้าเบอร์18คือกระติบน้อยพระราม2ครับ ค่ายของพุทธบูชาครับส่วนยืน2คน เสื้อดำก็คือเจ้ากบนวลทองหรือเจ้ากบบอกคุณย่าครับ นะครับคู่กับ จับคู่เฉพาะกิจครับ กับเจ้าเต้ยครับเต้ยบางบอนครับนะหรือเจ้าเต้ยอมรชัย นะครับในย่านของบ้านบางบอนน่าจะรู้จัก ทางด้านของเจ้าเต้ยดีแล้วครับนะครับ เหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมหลังเท้าล่างอย่างเดียวครับไม่สวิงนะครับ สวิงไม่ได้ครับคือหลังเท้าล่าง เบิ้ลได้ทุกจังหวะครับ จังหวะเดียวมาก็ได้2จังหวะ3จังหวะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่3-5ครับกระติบได้3แต้มส่วนเจ้าเต้ยและ เจ้ากบได้5แต้มครับ สวัสดีเพื่อน ทั้งหมดทั้งมวล118ท่านด้วยครับ เราจะมาไลฟ์สดผ่านบนหน้ากระดาน Facebook นะครับ โอ้ เราจะมาไลฟ์สดผ่านบนหน้ากระดาน Facebook ของนัดไก่แจ้สาธรครับนะครับ สกอร์อยู่ที่5-5ครับเตะน่าจะอยู่ที่ 1,100 บาทครับ นะครับ สวัสดีไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับทั้ง119ท่านด้วย นะครับวันพฤหัสนี้มีคู่ไหมพี่แจ้
เยอะเลย
วันพฤหัสยังไม่ลงรายการนะครับก็ กับขอเรียนเชิญบรรดาเพื่อนสมาชิก FC นะครับที่อยู่ในละแวกเพชรเกษม68ครับนะครับวันพฤหัสนี้มีเยอะเลยล่ะครับ นะครับทางโปรโมเตอร์แจ้ ประกบคู่จีบเหลี่ยมน่าจะมีค่ายของนครปฐมแล้วก็ค่ายของ ราชบุรีนะครับ ก๊อฟเมืองการต้นราชบุรีน่าจะมาวันพฤหัสนี้แหละครับ ถือว่าราคาท่วมแล้วครับข้ามหัวข้ามแปรครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีคุณก๊อฟเมืองการนะครับขนาดปล่อยไป5แต้มก็ กระติบน้อยพระราม2นี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขาเลยครับหลังเท้าล่างเนี่ย นัดล่าสุดก็ชนะทางด้านของ เจ้าบอยพม่าที่สนามสาทรแล้วครับนะครับถือว่าฝีเท้าดีครับ แล้วก็แข่งขันไม่จบไปแข่งขันกับเจ้าหยองพม่าที่สาธุประดิษฐ์ซอย34ครับหลังเท้าล่าง แข่งขันกันไม่จบนะครับ
ใครบอก ใครบอก
นะครับ นี่ฮะโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ไหนอ่ะ ปลาหมึกแบบไหน ตัวใหญ่ใช่ไหม
สู้กระติบไม่ได้ดอก <laughs> ใช่ครับกระติบแผลนี้เนี่ย เป็นงานถนัดของเขาเลยแหละครับสำหรับกระติบ นะครับกระติบน้อยพระรามสองถือว่าเป็นงานถนัดของเขาเลยแหละครับ
เอา15ไม้เดี๋ยวเอา100
นี่ฮะหลังเท้าล่างของกระติบนี่ เจ้าตัวเนี่ยก็ เป็นทีเด็ดนะครับ
เฉยๆนะเนี่ย
เจ้าตัวช่วงกลางเดือนที่แล้วเนี่ยกระติบน้อยพระรามสองก็ไปเดี่ยวแพ้ฟองอุดรแล้วครับ นะครับ เดี่ยวแพ้ข้ามฟรีแพ้ฟองอุดรที่ของโคราชแล้วครับนะครับ นะครับก็ อ
แบงค์ไอ้เตะยังเนี่ย
ยู่ในเวทสายเดิมพันอย่างต่อเนื่องแหละครับสำหรับกระติบน้อยพระรามสองนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ ถือว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีเนี่ยสำหรับกระติบเนี่ยก็
กำลังเก็บเงินอยู่เพราะว่าโดนฟ้องไปเยอะกำลังเก็บเงิน
เดี๋ยวแปรข้ามฟรีเนี่ยกระติบน้อยพระรามสองก็เคยชนะวัดสันแบ็กมาครั้งหนึ่งแหละครับที่สนามพุทธบูชาซอย39ในสนามที่เขาเกิดความถนัดแหละครับ ในสนามซ้อมของเขาแหละครับสนามพุทธบูชาซอย39แล้วก็ ทางวัดสันแบ็กก็มาแก้ทันควันครับก็แพ้วัดสันแบ็กไปครับ ออกคนละเซตครับเตะทั้งหมด2เซต สูงยันเนินสอพงศักดิ์แบงค์เดี่ยวตอนไหนแบงค์น่าจะลงเป็นคู่ต่อไป
ตีหัวเบอร์เสือนะ
นะครับเจ้าแบงค์น่าจะลงเป็นคู่ต่อไป นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเพื่อนสมาชิกเยอะแล้วครับ
เอาไฟตั้งเลยบัง
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-5นะครับ กระติ๊บน้อยพระราม2ใส่เสื้อเบอร์18สีฟ้าครับได้7แต้ม ส่วนเจ้ากบแล้วก็ เจ้ากบแล้วใครวะพี่เจ้าเต้ยนะครับ
เต้ย
เต้ยอมรชัยหรือเต้ยบางบอนในย่านนั้นแหละครับ ได้5แต้มครับห่างกันแค่2แต้ม นะครับ สวัสดีทุกท่าน113ท่านด้วยครับแฮมน้อยละจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับ
ขามศอกว่าล่ะเอาบ่ เอาบ่ขามศอกแข่งกันเอาบ่
นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ย นะฮะที่สนามเพชรเกษม68ครับ นะครับก็
รับตัวอย่างคำไรไป
ขามศอกแค่เดียว
ถือว่าแฟนคลับ บรรดาเพื่อนสมาชิกก็
คำไรไป
ทยอยเข้ามาในบริเวณพื้นที่แล้วครับ
เกี่ยวผมเล่นเงินครับผมไม่ได้เล่นกระดาษผมเล่นเงิน
เจ้าขามแปรพวกผมขามศอก
โอ้ยยกมาหน้ากระสอบเขาสอบเขาตายตัวเนาะ
เอาเจ้าเว้นแปรง่ายด้วย ศอกเจ้าก็ศอกลุยกับมีเด้บาง
เอาสองสองขามไรใส่กันมวนๆไป
ที่ซับศอกลุย
สวัสดีคุณเสือใหญ่ใจนักสู้ด้วยนะครับสวัสดีไปยัง กิตติพลนะครับ นะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เดียวผมเปียอยู่ผมขามเปียทั้งขามศอกไป
คู่ที่ท่านชมในขณะนี้ครับ
ขามเปียทั้งขามศอก
เสื้อสีฟ้าเบอร์18ครับกระติ๊บน้อยพระราม2ครับ นะครับส่วน2คนที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับ คือที่จับตะกร้ออยู่ขวามือคือเจ้าเต้ยครับ เต้ยบางบอนหรือทางด้านของบางบอนครับ นะฮะแล้วเจ้ากบนวลทองครับ นะครับในเหลี่ยม หลังเท้าล่างครับเสิร์ฟหลังเท้านะครับกระติ๊บน้อยพระราม2ต่อ 2-1แล้วครับ นะครับเราจะได้ดูคู่เจ้าแบงค์เดี่ยวแปรข้ามฟรีครับวันนี้ นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ จ่าต้อง <laughs> ใช่ครับส่งผม
40,000
โอ้ยลบเนี่ยอายเอ้ย คุณโทรศัพท์ นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านวันนี้เนี่ย
เจ้ากดพิมพ์เข้าไปเขาก็เด้งขึ้นเองเนี่ยเขาก็เตีย
เจ้าของธุรกิจเชียงกงหรือเสียชัยเชียงกงก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับชัยเชียงกงเดินทางมาถึงแล้วสวัสดีคุณโมนาวด้วยนะครับ สวัสดีคุณโมนาวสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านด้วย นะครับวันนี้เราก็ มาไลฟ์สดที่สนามเพชรเกษม68แล้วครับ นะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่8-5ครับกระติบน้อยพระราม2ได้8แต้ม เจ้าเต้ยอุ้ย8-8ครับ
บ่แม่นไผกับไผมันบ่เป็นยินโทรศัพท์เจ้านี่เจ้าขับรถไปนี่
ไม่ใช่ครับโทษที สกอร์ตอนนี้อยู่ที่8เท่าครับ
ทั้งนั้นไผ
ผู้บ่าวลีโอ <laughs> สายง่วง <laughs> ก็
ผมมาผมกับผมไปที่กูอยู่ เจ้ากะตีได้เจ้า
ตะกร้อสายเดิมพันเนี่ย มันก็บางครั้งแหละครับนะฮะแล้วแต่บรรยากาศในการที่จะเล่น นะครับคำว่าง่วงไม่ง่วงนี่ คือมันไม่มีกฎบทลงโทษที่แน่จริงนะครับนะ
เรียกจอรองเท้ามาดิหลังเท้าล่างอ่ะ
มันไม่มีบทลงโทษที่ตายตัวแล้วก็มันไม่มี ขีดข้อจำกัดของบรรดานักกีฬานะครับ โดยเฉพาะกระดาน Facebook เนี่ย ติดต่อยังไงใครก็ได้ตกลงกันยังไง ยังไงก็ได้นะครับ พอเรา บรรดาแฟนคลับขานอกก็ตกเป็นเหยื่อแล้วครับนะครับ
นัดว่าไงได้เตียบ่
<laughs> สวัสดีคุณวิรัตด้วยนะครับสวัสดี คุณวิรัตด้วยที่เป็น FC ประจำครับสวัสดีด้วยนะครับ
บางใจด้วยนะบางถือหวยบางถูกหวยใจด้วย
วันนี้ถือว่าคนเยอะนะครับ
บางใจด้วย
ขออนุญาต เปลี่ยนมุมกล้องนะครับ
อีกแล้ว ถือแบงค์500บอก50
ก็ถือว่าคนเยอะเราจะทักทาย บรรดาเพื่อนสมาชิกไปด้วยนะครับ
ให้ทิปไปแล้ว100เหรอ
ไอ้ตลกอะไร เขามาลวดมักเขามาลวดเขามา
บางเอามาให้หน่อย
แม่ค้าก็สวยนะครับแม่ค้าลูกชิ้นที่นี่สวยมาก นะครับ ที่นี่เนี่ยที่เพชรเกษม68ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศบ้านๆนะในความรู้สึกของ
50 บาท
แอดมินที่บรรยายเกมในตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศบ้านๆโดยเฉพาะมีโรตีขายมีแม่ค้าลูกชิ้น มียำมาม่าแล้วก็มีอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นร้านโชห่วย นะครับตาม ร้านสะดวกซื้อนะครับ
ถ้าเขาขามหัวสิหัวสิ
<laughs> กิตติพล นี่ครับบังสุรินครับควงคู่ที่ยืนอยู่ก็คือเจ้าปีศาจครับหรือเจ้าเหลือครับนะครับ 11-9ครับน่าจะเกมลูกนี้แหละครับ นี่ฮะจังหวะของ เจ้ากระติบนี่คือเชื่องเท้ามากนะครับเป็นพรสวรรค์ประจำตัวเขาเลยแหละครับ โดยเฉพาะหลังเท้าล่างครับ
เอากระบี่มาแล้วกระบี่มือหนึ่งมาแล้ว
นี่แหละครับสวัสดีไปยัง
สวัสดีพี่กระบี่จ๋าพี่กระบี่เหลี่ยมนะเหลี่ยมไหนครับนี่ครับ
กระบี่มือหนึ่งครับ นี่คือเสียชัย
ผู้ที่สร้างสีสันในเมืองไทย
เชียงกงครับ คือผู้ที่สร้างสีสันในวงการสายเดิมพันนะครับ
ขาวบางถูกวันที่3นี่ว่า
นะฮะ
เขาแบ่งไป
ก็ที่สนามเพชรเกษม68เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าถ้าใครยังไม่มาเนี่ย
กิน คนละป๋อง
ก็เรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าในความรู้สึกแอดมินเนี่ย ผมชอบบรรยากาศที่สนามเพชรเกษม68มาก หนึ่งแหละครับคือไฟเขาเปิดสว่างมากนะครับมีทั้งหมด6ดวง มีทั้งหมด6หลอดเลยนะครับสปอตไลท์นะครับมีทั้งหมด6จุดนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศบ้านๆมีร้านลูกชิ้นมีร้าน ขายของแล้วก็ เขาทำแบบบรรยากาศบ้านๆแหละครับนะครับมันน่าจะมานะครับน่าจะมาใครๆที่ยังไม่มาก็กลับขอเรียนเชิญนะครับวันพฤหัสนี้ มีคู่ในรายการเยอะครับที่ทางด้านของแอดมินไก่แจ้ยังไม่ลงรายการผ่านหน้ากระดาน Facebook นะครับเราก็ กลับขอเรียนเชิญบรรดาแฟนคลับ FC นะครับ สวัสดีคุณไพฑูรย์ด้วยนะครับหรือโปรทูนนะครับใช่ไหม <laughs> ใช่โปรทูนไหมครับ สวัสดีคุณโปรทูนด้วยนะครับ โปรทูนนี่ก็ถือว่าห่างหายไป ประมาณ1สัปดาห์นะครับสำหรับโปรทูน นะครับก็เป็นโปรโมเตอร์ทางด้านของสนามสาย3แล้วครับ นะครับ ก็ถือว่าโปรทูนก็คว่ำวอร์ดในสายเดิมพันทางด้านของฝั่งธนแล้วครับ บะหมี่เกี๊ยวผู้ใดบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวคือใคร
บัสนี่แหละบัสอ้วนๆในสนามเลยนะ
สวัสดีคุณบาสด้วยนะครับ
ที่เสียคู่เสียโจ้ไง
บาสเพชรเกษม
ที่เรากับปาเจียวแพ้
ที่เขาจะ
นั่นแหละมามีเกียว
ที่เขาชนะเราวันนั้น ที่เขาถางคอแล้วเชือดคอให้ดู
ไม่มีอะไรเลย
บาส สวัสดีคุณบาสเพชรเกษมด้วยนะครับ เกมหรือไม่เกมครับจังหวะนี้ครับ เกมไปแล้วครับกระติบน้อยพระราม2ชนะทางด้านของกบแล้วก็เจ้าเต้ยครับนะครับด้วยสกอร์ 13-10 ครับนะครับ
แค่ปลาตังเลยเด้อใช่
นี่ไง
ตังเลย
คนสร้างไม่ข่าวว่าผม คนรู้สึกสร้างมือซื้อไม่อาย เป็นอย่างคือบ่มาแต่ตอนข่อยบ่ท่านอัน แต่ตอนข่อยบ่ท่านอันตกลงปลงใจสิมักไผ หัวใจผมปิดหมดแล้วเด้อครับจะมาเด้อ
เอามัน
หัวใจแอดมินปิดหมดแล้วบ่มักไผบ่ได้แล้ว
ใส่คารมยังเนาะบัด
ครับผมสัญญากับร่างกายแล้วผมสิบ่ปะทะไผแล้ว ครับผม ว้ายบ่ ลากมาเชือด <laughs> สวัสดีคุณบะหมี่เกี๊ยวด้วยนะครับ อ่ะ ตัดคลิปเลยนะครับคู่นี้ เป็นคู่พิเศษ นะครับ
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับได้แฟนบอกก่อน
ขอตัดคลิปก่อนนะครับ